สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็มาอยู่กับช่องบ้านบ้านรีวิว by ฮอนเนครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ จะประกอบรถแล้วนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการ เปลี่ยนซีลโช้คนี่ เราก็ทำสีมาแล้ว ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับสภาพหลังจากทำสี นี่ สวยไหมครับ เดี๋ยวจะโชว์อันนี้อีกอันหนึ่งเป็นฝาปิด นี่นะครับ อะไร อันนี้อะไร มือลิงเหรอ ใช่ไหมครับตัวนี้ ทำสีเลย แล้วก็ เราก็จะมาดูนี่นะครับ นี่ ผ้าเบรกจำได้ไหม ที่ผมบอกว่า เบรกมันเบรกไม่อยู่อ่ะ ดูครับผ้าเบรก ดูฝั่งนี้ ข้างหนึ่งอ่ะมันเต็มนะ นี่ฝั่งเนี้ย ยังเต็มเต็มอยู่เลย แต่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะ ดูดิ ผ้าเบรกมันหายอ่ะ <laughs> มันเป็นเพราะอะไรเอ่ย เพื่อนๆว่า แต่ว่าเราก็ซื้อของใหม่มาละ เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนเลย นี่นะครับ ซื้อใหม่มาแล้ว เขาให้เป็น วาย แปดสิบ มา แต่น่าจะใส่ด้วยกันได้แหละ ใส่ด้วยกันได้แล้วครับ พอดีเลย ราคา หกสิบ บาท โอเค เดี๋ยวผมก็จะใส่โช้คก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยใส่ เบรก เราจะมาลองเทสดูอีกทีนะครับ อันนี้แกนมันก็จะยาวกว่าของเดิมนิดนึงนะ สูตรที่เราจะเติมก็คือใส่ น้ำมัน แบบ แบบไม่ใส่สปริงนะครับ กดอะไร กดให้กดให้ต่ำให้สุดนะ แล้วก็ใส่น้ำมัน แบบไม่ต้องใส่ยังไม่ใส่สปริงอ่ะ ให้อยู่ในระดับเกลียวนะครับ เราลองเทสข้างหนึ่งก่อน นี่นะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า เอาแค่ระดับท่วมเกลียว ยังเลอะน้ำมันอยู่ โอเคนะครับ หลังจากนั้นก็ดึงขึ้น เราก็ใส่สปริงไปนะครับ ทั่วไป โอ้ย ไล่น้ำมันครับ กระเชาะเลย นี่ครับ สปริงก็จะโผล่ขึ้นมาหน่อยๆ แต่แปลกนะครับ ของ Yamaha Mate มัน ฝาปิดนะครับ มันต้องปิดข้างบนนะครับ เหมือนกับว่า ต้องเติมน้ำมันก่อนแล้วก็ค่อยใส่โช้ค จะหันอีกข้างเอาเบรก ตามด้วยประแจเบอร์สิบสี่ โอเค เสร็จแล้วหนึ่งข้างนะครับ ตอนนี้เราก็ ใส่โชคเสร็จแล้วนะครับ เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันเลย ใส่ยากเหมือนกันนะครับ ต่อไปก็ เราก็จะมาประกอบเบรกกันนะครับ นี่ ก่อนอื่นเราก็มาใส่ตัวนี้ก่อนนะครับ อันนี้ตัว เอ่อขยายจานเบรกนะครับ ทาจะบีหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ สอดออกไปข้างนอก นะครับ จะได้ลื่นๆ ข้างในนี้ก็ จะมี ผ้าเบรกสองฝั่งนะครับ เราสปริงมาให้สองตัวนะครับ มีสปริงมาให้สองตัว แล้วก็เกี่ยวสปริงเข้าด้วยกันเลยนะครับ นี่นะคว่ำมันลง คว่ำลงนี้นะครับ ทั้งสองฝั่งเลย คีบนะแล้วก็ดันมันออก อ่ะลงล็อกแล้ว เออเหมือนจะยากนะครับแต่ก็ไม่ยาก เสร็จแล้วนะครับนี่ใส่ผ้าเบรก สายไม้ นี่สายเบรก สายไม้นะครับมันจะมีคลิปล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คลิปล็อก อันนี้แหย่เข้าไปนะครับ นี่นะครับเสร็จแล้วโอ้ยใส่ยาก จะเจอใส่ยาก ประกอบตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ ถึงค่อยเอานี้ใส่ ก็ใส่น็อตตัวนี้นะครับล็อกให้แน่น เบอร์สิบ โอเค หาฟืนล้อใหม่ หาตรงที่มัน ที่มันเบาๆนะครับ โอเค โอเคนะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ นี่ โอ้ย ใช้เวลาเกือบ สามชั่วโมงนะครับเนี่ย กว่าจะเสร็จ ทำไป ด้วยผิดไปด้วย เนาะ เบรกเป็นไง โอ้เบรกตึงมือ เบรกดีขึ้นครับ ตึงมือเลย นิดเดียวเอง นี่ นี่นะฮะ น่าจะอยู่ดีเบรก ต้องไปวิ่งสักพักหนึ่ง เดี๋ยวลอง test โช้คหน้าก่อน ยังไม่ได้ลอง test เลย อืม เบรกหน้า เป็นไงครับ ยังลื่นอยู่นะ เบรกมันยังใหม่อยู่ กึกกึกกึกเหมือนลูกปืนคอแตกเลย รถสูงขึ้นเลย ลูกปืนคอแตก ไม่รู้ต้องทำยังไง ลองสตาร์ทหน่อย โอเคนะครับเพื่อนๆ ก็วันนี้ไว้พอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะลองเทสให้ดูนะครับ ก็หากใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดถูกใจและกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็เราจะได้ดูต่อนะครับ ต่อไปจะทำการซ่อมแซมตรงไหนต่อนะครับ ของรถน้องฟ้าใสนะครับตอนนี้เท่ากับว่าเราก็ได้ทำการเปลี่ยนซีลโชคหน้าแล้วก็เปลี่ยนผ้าเบรกหน้าแล้วนะครับ เราก็ทำเครื่องไปสามอย่างแล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ